สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษค่ะ สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกๆคนที่ติดตาม Mahadevi phayakorn นะคะ ขอให้ปีใหม่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีเฮงๆปังๆสำหรับทุกคนนะคะ เรามาดูสรุปโดยภาพรวมของชาวราศีเมษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เรามาเริ่มต้นการดูกันที่ความรักค่ะ ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวราศีเมษไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ระมัดระวังความผิดหวัง ความเจ็บปวด การเลิกลา การพลัดพราก การจากลาค่ะ ความรักของชาวราศีเมษโดยภาพรวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกี่ยวกับความรัก คนมีคู่อาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาเกิดขึ้น การพลัดพราก การจากลา การตัดสินใจ การแยกทาง แม้กระทั่งความรักอาจจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะเป็นรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า รักเก่า return มารักใหม่ หรือแม้มีคนใหม่อยู่แล้ว คนเก่า return กลับมา เพราะฉะนั้น คนโสดเองก็เหมือนกัน ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ชาวราศีเมษระมัดระวัง คนมีคู่ระวังการตัดสินใจ การแยกทาง การเลิกลา หรือคนเก่า return มารักใหม่ หรือแม้กระทั่งคนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินของชาวราศีเมษจะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิกจะมีเข้ามาในมือค่ะ แล้วการเงินจากทางไกล โชคจากต่างประเทศ จะมี เอ่อเขาเรียกว่าข่าวดีกับเงินที่อยู่ทางไกล เงินจากต่างประเทศ การลงทุนสินค้าออนไลน์ต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ เป็นปีที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินสำหรับชาวราศีเมษปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นเงินโชคลาภ ไม่ว่าเป็นเงินการงานหรือเงินที่ลงทุนค่อนข้างดีค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลถึงต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับการงานที่เป็นต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ ใครคิดที่จะเดินทาง เกี่ยวข้องกับเดินทางต่างประเทศค่อนข้างจะประสบความสำเร็จค่ะ การงานก็เช่นเดียวกัน สำหรับชาวราศีเมษจะมีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่จะเตือนคือระมัดระวังคดีความ การค้ำประกันเอกสารการติดต่อให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หัวหน้างาน หรือพ่อแม่อาจจะมีคำพูด มีปากเสียง มีความเข้าใจผิด หรือมีสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หรือหัวหน้าหรือหัวหน้างานค่ะ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ สรุปชาวราศีเมษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกณฑ์ความรักคุณต้องระมัดระวังไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์การเงินไปสู่ทิศทางที่ดี งานก็ค่อนข้างดีขยับขยายไปสู่ทิศทางที่ดี สุขภาพก็เพียงแค่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ ไม่มีอะไรน่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ ระมัดระวังอีกหนึ่งเรื่องคือเกี่ยวกับเรื่องของคดีความด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ